ไป มาหาซื้อ กับข้าวกับน้ำพี่น้องเอ้ย ส้มเกี้ยงก็มีนี่ เฮ็ดคลิปสั้นๆเด้อพี่น้องเอ้ย มาหาซื้อผลหมากรากไม้ หาซื้อกับข้าวเสาร์อาทิตย์ โอ้ ส้มโอพี่น้องส้มโอ เห็นบ่ ฮะ <laughs> ลูกบักใหญ่เลยส้มโอ มันสิแซ่บคือจั่งบ้านเฮาบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย นี่ มาซื้อ อาหารเช้าของเด็กน้อย นี่ เจสันมัก อันนี้หนูชอบไม่ใช่เหรอ เจสันชอบไหมลูก ฮะ จะเอาอะไรลูก ไปละ โอ้ย นี่ละลูกๆมัก อย่า พุ่น โอ้ย ตาเพิ่นน่ะนะ อยู่ไกลปานใดก็เหลียวเห็น เราซื้อเมื่อวานแล้วลูก เมื่อวานแม่ก็ซื้อให้ไว้แล้ว อันไหน อันนี้อะไร ช็อกโกแลตเหรอ ช็อกโกแลตฮาโลวีนเหรอ
Ja. แต่ว่าเอ๊ะก็ได้
ถามป๊าป๊าเธอสิ ถามป๊าป๊านะ จะซื้อไหม ถามป๊าป๊าก่อน พุ่น เป็นเสื้อเป็นผ้าก็มีเด้อจ้าเด้อ นี่ เป็นพิซซ่า มีแต่ส่วนมากจะเป็นฝรั่งล่ะเพิ่นมักซื้อเนาะเพิ่นซื้อตุนไว้ให้ลูกให้เต้า ยามเลิกเรียนเลิกงานมา ก็ได้กินอย่างง่ายๆเลยจ้ะ จะเอาอะไรเสื้อผ้า เธอตัวเร็ว โตเร็วเร็วเด็กน้อยพี่น้องเอ้ย เยอะ นี่ Pommes frites ต้องซื้อติดทุกครัวเรือนพี่น้องเอ้ยถ้ามีลูกมีเต้า นี่แหล้ว ของกินของลูก ยาสีฟัน ซื้อให้ลูกให้เต้าลูกมีจักคนบัดนี้พี่น้องเอ้ยแต่ละเฮียน อย่าว่าบ่เปลียงเด้อของใช้ในครัวนี่ ของใช้ในบ้านนี่บ่ว่าแต่แนวซักหัว บ่ว่าแต่แนว อาบน้ำ เปลียงเบิด แฮ่งมีลูกหลายแฮ่งเปลียงคัก เอาอะไรไหมลูก
Kolla.
หืม อันไหน อันนี้มัน ใส่นี่เป็นครีมทาเท้านี่
Ja, ja.
เออ
Kan jag?
อันนี้ล้างมือลูก
Nej.
ล้างมือทำไงล้างมือไหนมืออยู่ไหนมือโชว์หม่าม้าด้วยมืออยู่ไหนมือ มือ
Jag have
ไม่เอาไม่ต้องเอา
Jag skojar. Jag har Fast jag har den. Har vi fått den?
จะเอาเหรอเอาไปล้างมือเหรอ
Mm.
อ่ะ
Du har det nu.
อย่า
Vad jag den?
เบิ่งพี่น้องข่อยสิล้อเล่นกับลูกข่อยเด้อ <laughs> เจสัน เอาไหมเนี่ยเอาไหมมาม่าซื้อให้ เอาไหมมาม่าซื้อให้
Nej.
ไม่เอาเหรอ
Nej, det var baby.
สำหรับเด็กเหรอ
Nej, jag är inte baby.
อยู่ไม่เบบีแล้ว
Ja.
อยู่สตูนบอยแล้วเหรอ
Ja.
อ๋อเก่งมากลูก บ่เอาฉันบ่แม่นเด็กน้อยฉันเป็นผู้ใหญ่แล้วโหเด้อพี่น้องเอ้ย แคนดี้เมื่อวานนี้เราซื้อแล้ว
Nej, vi har det.
ฮะ
Vi har det.
ก็เมื่อวานซื้อแล้วไงซื้อไว้แล้วเมื่อวานเนี้ย
Jag har det.
ไม่เอาลูก
Men
มา
ja.
เราซื้อแล้วเมื่อวาน มา มาดูหนุ่มหล่อกัน เนี่ย ถ้าเขาล้านเขาหยังแล้วอยากได้แต่ขนมพี่น้องเอ้ย
Maybe we don't need go
เอาบ่ละแดน
Finish.
นะ
Maybe we buy sugar. Yeah.
พอแล้วเนาะลูกเนาะ Say bye bye กลับบ้านแล้วเนาะ
Bye bye.
Take your hand ด้วย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จุ๊บจุ๊บหน่อย จุ๊บจุ๊บหน่อย
ไม่ขอไอศครีม
ยังบ่แล้วพี่น้อง
Where's the real ice cream?